สาธุกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เจริญธรรมเจริญพรญาติธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้อาตมา พระณรงค์กตเวทีพระเต็ม ได้มาเข้าคอร์สสิบวันที่ศูนย์ Dhamma Porano จังหวัดนครศรีธรรมราชครบสิบวันแล้ววันนี้ ขอน้อมถวายบุญเป็นอาจาริยบูชา องค์หลวงปู่สมบุญปริปุณณสีโลเนื่องในวันคล้ายวันออกบวชขององค์หลวงปู่ท่าน เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็ครบกำหนดการที่มาเข้าคอร์ส สิบ วันที่ศูนย์ Dhamma Porano จังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอลานสกาแห่งนี้ แต่มาผมเองก็มากับ พระชัย พระชัยที่อยู่วัดปอแดง แล้วก็ครูบาโต้งพระโต้งจากศูนย์สมบัติพ่อ แล้วก็มีคุณโยมอุบาสิกาเอี้ยงที่อยู่ที่สุราษฎร์ อำเภอกาญจนดิษฐ์ก็มาเข้า ปฏิบัติธรรมปิดวาจาสิบวันด้วย ในโอกาสนี้ อาตมาข้าพเจ้าก็จะได้ให้ดูบรรยากาศสถานที่ที่ ได้มาอยู่สิบวันอานิพระชัย พระชัยกราบนมัสการถวายบุญครูบาอาจารย์
ถวายบุญครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามครับครับ ไม่ว่าจะเกิด บุญใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วกับตัวพระอาจารย์เต็มเองก็ดี ขอให้บุญนั้นจงถึงแด่ท่านครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามครับผม
วันนี้วันหลวงปู่ด้วยวันนี้
วันนี้วันวันเกิดทาง
ทางธรรมทางธรรมหลวงปู่
ทางธรรมของหลวงปู่นะครับผมพระสิทธิชัยนั้นก็ ไม่รู้จะมีอะไรกล่าวก็ได้นี่แหละครับ ขอขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่มาปฏิบัติ
ไม่ไม่ใช่อุทิศ
เอ้ยขอขอขอถวายนะครับ
ถวายถวายอ่ะ
ขอโทษครับ เอ่อขอถวายบุญและกุศลให้กับหลวงปู่ด้วยกันแล้วกันครับผม สาธุครับ
ญาติโยมแนะนำญาติโยมหน่อย
ญาติโยมที่สนใจที่จะมาปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรม ของการวิปัสสนาเนี่ยฮะ ทุกที่ครับทุกประมาณเก้าที่ที่ที่มีศูนย์ปฏิบัติธรรม วิปัสสนาของ ท่านโกเอนกา ก็จะอยู่ที่ปราจีนจะอยู่ใกล้โคราชที่สุดปราจีน แล้วก็ขอนแก่นอุดรแนะนำให้ญาติโยมที่ไม่เคยเข้าคอร์สและไม่เคย ประพฤติปฏิบัติทางแนวทางด้านนี้ก็ขอให้ลองมาประพฤติปฏิบัติดูนะครับ เพราะว่า การได้มาปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย มันจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา หรือว่าจะเห็นตัวตนของผู้อื่นด้วย รวมไปถึง การได้รู้สภาวะจิตของตนว่าการที่เรามา ทำวิปัสสนาเนี่ย มันมันจะทำให้ให้เห็นอะไรได้ได้เกิดขึ้นได้เร็วขึ้นได้มากขึ้น แล้วก็กว้างขึ้นนะครับ
อ๋อ แล้ว
อาจารย์มีอะไรต้องสอบถามนะครับ
สิบวันนี้เป็นยังไงสิบวันที่ผ่านมาเป็นยังไงดีไหมดีไหมสิบวันที่ผ่านมา
สิบวันที่ผ่านมานี้
กับกับ
กับ
ที่ผ่านมาที่คอร์สอื่นๆที่ผ่านมา
ข้อที่สี่นะฮะไอ้ข้อที่ ที่ห้าที่สี่นะครับ จะไม่ได้แต่ที่ผ่านมา ครั้งนี้ครั้งที่ สี่ครั้งสุดท้ายเนี่ย
อันที่สี่แล้วเนาะอ่าอันที่สี่แล้ว
ครับโปลาโนเนี่ย
อ่าดีดี
ถือว่ารู้ตัวตนมากขึ้นครับอาจารย์ได้รู้ตัวตนได้เห็นตนแล้วก็ได้เห็นธาตุแท้นะครับธาตุแท้ของ
อ๋อกลับกลับ
เอ่อ ของใจของจิตนะครับ
อ่าแล้วอึดอัดไหมล่ะสิบวันเก็บโทรศัพท์ปิดมือถือเนี่ย
ไม่
ปิดวาจาด้วย
ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนครั้งแรกครับอาจารย์
ให้เหมือนครั้งแรกนะอ่า
เพราะครั้งแรกนั้นจะรู้สึก เอ๊ะเหมือนเหมือนพระที่เคยพูดเคยกล่าวไว้ว่าโดนหลอก
<laughs>
ทำไมต้องมาอะไรยังไงรู้สึกอึดอัดครั้งแรกนั่นนะครับ
อ๋อ อ่าแต่ตอนนี้ไม่ไม่อึดอัดอะไรแล้วเนาะ
ครับ ครั้งนี้ไม่เลยครับปล่อยวางได้แล้วก็มีความยินดีมีความกระเฮี้ยนกระหือรือที่อยากจะมา
อ่า อ๋อ
มากกว่าทุกครั้งที่
อ่า
กว่ากว่าครั้งแรกนะครับ
อ๋ออ่าโมทนาสาธุกับพระชัยให้พระชัยกดถ่ายให้ได้หน่อย อ่าเดี๋ยวจะพาดูห้องพักที่อาตมาผมเองได้อยู่ห้องเบอร์เจ็ดนะครับ ดูภายในห้องพักบรรยากาศ หลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจเราก็ต้องทำความสะอาดเก็บห้องคืนดังเดิมเอามาดูห้องพักก่อนนะครับ ห้องพักเผื่อผู้ที่สนใจโอกาสข้างหน้าเผื่อผู้สนใจก็จะได้มีโอกาสมา มีเตียงนอนอย่างดีเลย แล้วก็จะต้องมีการเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนปลอกหมอนทุกอย่าง มีพัดลมมีห้องให้ แล้วก็ที่เก็บภาชนะเก็บอุปกรณ์ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่ถือว่า ดีเลยดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่ากลัวว่าจะไม่สะดวกสบาย ในศูนย์ของท่านอาจารย์กวนก้าเป็นแบบเดียวกันทุกที่จะเป็นแบบเดียวกันเป็นแบบนี้ นะครับก็ ใครที่สนใจอยากจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมในแนวทางของท่านอาจารย์กวนก้าแล้วก็อาศัยความสะดวกสบายจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้เต็มที่นะก็เชิญชวนให้ได้มา เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบนอกนะดูบรรยากาศอันนี้ภาพใน บรรยากาศรอบนอก สิบวันอย่างที่พระชัยได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ผมเองอาตมาก็เช่นเดียวกันอึดอัดในช่วงคอร์สแรกๆแต่ว่า มาถึงทุกวันนี้แล้ว มันจะกลายเป็นเพียงแค่ว่ารับรู้แล้วก็ผ่านไปรู้แล้วก็ผ่านไป ภาษาธรรมท่านเรียกว่าอุเบกขาอุเบกขาคือการวางใจยอมรับกับความเป็นจริง ที่นี่จะ บรรยากาศจะชุ่มฉ่ำต้นที่เห็นมากๆก็ต้นนี้ ต้นอะไรพ่อใจ
ต้นมังคลุดครับ
ต้นมังคุด คนไหนที่ยังไม่เคยเห็นต้นมังคุดนี่
ไม่
พอดีช่วงนี้เป็นช่วงที่ ยังไม่ออกดอกออกผลต้นมังคุด แต่ถ้าช่วงประมาณสักพฤษภาไปแล้วพฤษภานี่โอ้มังคุดจะออกเต็มเลยช่วงมังคุด แต่ก็มีข้อจำกัดว่าเราในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติห้ามเด็ดห้ามขโมยของของที่เขามีเจ้าของ ต้นมังคุดจะเยอะแยะเลยนะครับต้นมังคุด ทางอีสานช่วงนี้กำลังเป็นช่วงหน้าร้อนอากาศก็อาจจะอบอ้าวแต่ว่าที่นี่นครศรีธรรมราชนี่ฝนตกในช่วงที่เข้าคอร์สนี่
ใช่ ครับ
ฝนตกตลอดหลายวันเลย
สังเกตได้ครับน้ำคงน้ำค้าง
น้ำค้างอะไรก็ดีอากาศช่วงเช้านี่เย็นๆเนาะหนาว ช่วงกลางวันก็อาจจะมีร้อนบ้าง อ่ะก็ คงจะ ท่านี้ก่อนเนาะกดกดพอสไว้ก่อนอ่ะ
พอดพอดพอด
ไป
พอดพอด
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในห้องครัวหรือว่าที่ ที่มาฉันข้าว บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ บรรยากาศสะอาดสะอ้าน แบ่งแยกชายหญิงชัดเจนฝั่งนี้เป็นฝั่งชาย ก็เป็นโต๊ะอาหารที่สำหรับพระนั่งฉัน คอร์สนี้มีพระสี่รูปด้วยกัน มีพระ จากโคราชสามรูปคืออาตมา พระชัยพระโต้งแล้วก็หลวงพ่อที่อยู่ที่ภาคใต้อีกหนึ่งรูปด้วยกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านหน้า วันนี้เจ็ดโมงเราก็จะล้อหมุน เนื่องจากญาติโยมที่ก็เป็นผู้ถวายสถานที่ถวาย ที่ให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมก็นิมนต์ไปฉันเช้า นี้บริเวณด้านหน้าอ้าวคุณโยมเอี้ยงโยมวาสิกาเอี้ยงอ้าว นมัสการสวัสดี ผู้ชมหน่อยอ่ะ
สวัสดีผู้ชม
เป็นยังไงบ้างสิบวันพอไหวไหม
ไว้
พอไหวเชิญชวนแนะนำหน่อย
ใจ ชวนว่าแนะนำว่าให้มาปฏิบัติที่นี่
อ่า
โอ้ โยมพูดไม่เก่ง
อ่าเอาเป็นว่าเป็นว่าดีไหมเป็นว่าดีไหมสิบวัน
ดีจิตใจดีขึ้นเยอะมีความสุข
อ่าจิตใจดี
ใช่
จากเดิมที่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะรู้จักการปฏิบัติธรรมตอนนี้กี่คอร์สแล้ว
จากเดิมที่เป็นคนที่อยู่ไม่นิ่งแต่มัน
อยู่ไม่นิ่งอ่าอยู่ไม่นิ่งตอนนี้กี่คอร์สผ่านผ่านกี่คอร์สแล้ว
เออมันก็นิ่งได้ กี่คอร์สสองคอร์สที่สองคอร์สนี้
สองคอร์สได้นะ คิดว่าโอกาสหน้าจะมีอีกไหม
คิดว่าน่าจะมี
คิดว่าน่าจะมีอีกนะโอกาสข้างหน้าเนาะเออเอาก็อวยใจให้พรนะโยเอียงสาธุสาธุ อ่า อันนี้บรรยากาศด้านหน้า ดูบรรยากาศ ทุกคนจะมีความสุขในวันวันที่เราออกกรรมฐานออกออกจากการปฏิบัติธรรมมีความสุข เพราะเราได้รู้แนวทางในการดำเนินชีวิตในการที่เราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราโดยเฉพาะเรื่องของการ ฝึกจิตให้มี สมาธิมีอุเบกขาในทุกๆช่วงของอารมณ์
เปิดปากแค่หน่อย
อ่า อ่านี่ครูบาโต้งพระโต้งจากสวนสมบัติพ่อก็มาเข้าด้วยอ่าครูบาโต้ง
เจริญพร อ่ะ
ถวายบุญหลวงปู่ด้วยวันนี้วันเกิดหลวงปู่
อ๋อก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ บุญใดกุศลใดที่ กระผมอ่า อ่าหรืออาตมาภาพเนาะก็ได้บำเพ็ญเพียรนะครับ อ่าขอบุญกุศลนั้นจง
สงสารอาจารย์เราโถ
ช่วยเกื้อหนุนเนาะ อ่าหลวงหลวงปู่ใช่ไหมฮะ
ไอ้ป้ายนี้ไม่เคยได้เลยได้
หลวงหลวงปู่นะครับเนาะ
ทีนี้แหละโยมนี่แหละ
อ่าก็ ขอให้ท่านเนาะ
ไม่ได้มาแล้วปีนี้
อ่าอยู่กับลูกหลานอ่า
สี่สิบวันเอง
อายุ อายุเนาะ อายุมั่นขวัญยืนแล้วกันเนาะครับเนาะ <laughs> มีเท่านี้แหละ
เชิญชวนญาติโยมหน่อยฮะญาติโยม
หลวงพ่อคูณแล้ว
เออก็
โยม
ที่นี่ก็เป็นสถานที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนาะ โปราโนเนาะ จังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะเป็นสถานที่
อำเภอลานสกา
อำเภอรานสกาเนาะ
เอ
โยโย <laughs> อันนี้โยมพื้นบ้านพื้นที่เนาะครับเนาะ
ไม่
อ่านี่โยมพื้นที่ใช่ไหม
ภูเก็ต ตุลาตุ
อยู่ภูเก็ตอยู่สุราษฎร์อ๋อก็พื้นที่ในภาคใต้นะ
จ้ะ
อ่าเนาะ ก็
พูดก็พูดได้เป็นห่วงลูกชายจังวะไปผิดพลาดจัง
อ่าเป็นอ่า การ การมาปฏิบัติที่นี่อ่าหรือที่ศูนย์แต่ละศูนย์ของท่านโกเอนก้าก็
ไปทั่วเลยเชื่อไหม
ถือว่า
มาได้ที่นี่
อ่า
ที่
มีได้ได้รับผลประโยชน์ที่ดีเนาะอ่าได้รับผลประโยชน์ที่
ไม่ถึงสี่สิบวันนะ ผ่าน
เป็นอันเลิศเนาะเป็นทางสู่นิพพาน ทางตรงเนาะอ่า
มันเขียวไปหมดเลยเนาะโยม
ครับแค่นี้
ได้แล้ว
นะครับ ท้ายที่สุดนี้จากการที่ อาตมาข้าพเจ้าผมเองพระณรงค์กตเวที พระอาจารย์เต็มจากวัดบัวแดงแล้วก็ คณะพระอุบาสิกา ที่ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรมในคอร์สนี้ขอน้อมถวายบุญนี้ถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่มีพระคุณ ทุกรูปทุกนามทุกท่านตลอดจนถึงศรัทธาญาติโยมที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้จากการที่ได้มาเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมนี้จะเป็นประโยชน์ ในการที่จะช่วยพิจารณาให้ท่านทั้งหลายได้เกิดความ ปรารถนาในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีศีลมีธรรมโดยเฉพาะคือการฝึก จิตให้มีสติให้มีสมาธิเพราะเราต้องอยู่กับโลกให้ได้อยู่กับโลกที่เขา เป็นอย่างที่เขาเป็นให้ได้ สิ่งที่จะทำให้เราอยู่ได้ก็คือต้องอาศัยการฝึกฝน ในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะเทคนิคของครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นสากลอย่างท่านอาจารย์โกเอนก้า แล้วก็ขอบุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วขอถวายบุญกุศลนี้ถึงครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์แล้วก็ขอบุญนี้จงถึงแก่ศรัทธาญาติโยมที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ทุกคนทุกท่านขอท่านทั้งหลายจงมีส่วนในบุญกุศลของอาตมาของข้าพเจ้าธรรมะอันใดที่ข้าพเจ้าได้รู้ได้เห็นได้ถึงแล้วขอธรรมะนั้นจงถึงแก่ศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งหลายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมทำหน้าที่ของเราทั้งทางโลกให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็ทางธรรมให้จิตใจของเราได้มีที่พึ่งทางใจกันยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมก็คือมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกรูปทุกนามเทอญเจริญพรอนุโมทนาสาธุ